ราชทัณฑ์เผย ใบเตย นอนคุกคืนแรกมีอาการเครียดนอนไม่หลับไม่กินข้าว ส่วน ดีเจแมน ไม่มีสภาวะความเครียด คุมตัวห้องแยกกักโรคก่อนส่งเข้าแดน วันที่ สิบ พฤษภาคม นายสิทธิสุธีวงศ์รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์เปิดเผยว่าตามที่สำนักงานอัยการฝ่ายคดีพิเศษ สำนักงานอัยการสูงสุดมีคำสั่งฟ้องคดีร่วมกันฉ้อโกงแชร์ Forex-สามดี นายพัฒนพลกุญชร ดีเจแมน สุธีวันกุญชรหรือทวีสิน ใบเตย พร้อมพวกรวม หก รายซึ่งเป็นชายจำนวน ห้า รายและหญิงจำนวน หนึ่ง รายในคดีหลอกลวงร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน ร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนและร่วมกันฉ้อโกง โดยศาลไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว ล่าสุดเช้าวันนี้ วันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายสิทธิสุธีวงศ์รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์และโฆษกประจำกรมราชทัณฑ์ออกมาเปิดเผยว่า ขั้นตอนแรกลับของใบเตยและดีเจแมนเป็นไปตามมาตรฐานเรือนจำได้รับการปฏิบัติเหมือนผู้ต้องขังใหม่ทุกราย